โอ้
เพราะมาก
เพราะมากครับสุนทรียะของเสียง
ใช่ ฟังแล้วล่องลอยแล้วค่ะอาจารย์
นะครับรู้ไหมครับเขาเรียกดนตรีชนิดนี้ว่าอะไร
Glass Harp
ก็คือพิณแก้วของเรานะครับภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาดนตรีเนี่ยเอามาอธิบายโดยใช้วิทยาศาสตร์ว่ามันเกิดได้ยังไงครับ
ค่ะ ดีจังเลยอยากรู้เหมือนกันค่ะ
<laughs> ผมมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งคืออ่างลามะถ้าตี อย่างนี้เกิดเสียงได้
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ตีแค่วน การที่เราวนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการสั่นของตัวเนื้อสาร เสียงเกิดขึ้นจากการสั่น เสียงเนี่ยมันเป็นคลื่น
ค่ะ
มันต้องมีแรงกำเนิดคลื่นกับตัวกลาง
ค่ะ
เสียงต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ แล้วคลื่นเนี่ยมันคืออะไรลักษณะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม
เขาเรียกคลื่นตามขวาง คลื่นตามขวางก็คือตัวแหล่งกำเนิดเนี่ยมันกำเนิดเสร็จแล้วเนี่ยตัวมันเคลื่อนที่ขึ้นขึ้นลงลงตัวกลางก็เคลื่อนที่ขึ้นขึ้นลงลงทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นเดินทางจากผมไปหาน้องสุกี้
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกคลื่นอย่างนี้ว่าคลื่นตามขวาง เห็นว่าตัวกระดาษสีเขียวเนี่ยมีการสั่นไปทางขวาซ้าย
อืม
ในขณะที่ตัวคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่จากผมไปหาสุแล้วก็สะท้อนกลับมาผมแต่ตัวกระดาษซึ่งเป็นตัวแทนของโมเลกุลของตัวกลางนะครับ
ค่ะ
ก็จะขยับขวาซ้ายขวาซ้ายไปเรื่อยๆเราเรียกว่าคลื่นตามขวางครับทีนี้ถ้าสมมุติ
ขวาง
ใส่พลังงานไปตรงๆอย่างนี้ อันนี้คือโมเลกุลมีการสั่นในแนวเดียวกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น
ค่ะ
อย่างนี้ครับเขาเรียกคลื่นตามยาวอันนี้คือเป็นการส่งพลังงานไปในแนวเดียวกับตัวสลิงกี้มันจะเกิดอัดแล้วก็ขยายแล้วทำให้ช่วงอัดช่วงขยายเนี่ยฮะเดินทางไปและกลับตัวกระดาษสีเขียวเนี่ยก็จะมีการสั่นอยู่ในแนวเดียวกับตัวสลิงกี้คือไปหาน้องสุกี้แล้วก็เดินกลับมาหาผม
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
ก็คือเสียงเป็นคลื่นตามยาว การเกิดเสียงเนี่ยมีหลักการก็คือ ดีด สี ตีเป่า
ตีเป่าเขย่า
เขย่า ทั้งหมดเนี่ยมันมีการสั่นหมดเลย แต่ต้องอาศัยตัวช่วยในการอธิบาย อันนี้คือลูกเทนนิสผูกด้วยเชือก เอาลูกเทนนิสขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ แล้วปล่อย
ตึม
1 2 3 4 อันนี้คือเวลาของการเคลื่อนที่ครบรอบเขาเรียกคาบ
3 4 คาบค่ะ
เราเพิ่มเชือกให้ยาวขึ้น
ยาวแล้ว
แล้วเอาขึ้นไปที่เดิม แล้วปล่อยครับ
1
1 2 3 4 เวลาของการเคลื่อนที่ครบรอบเป็นยังไงครับตอนนี้ช้าลง
2 3 4 ช้าลง
เวลามากขึ้น
ใช่ค่ะ
เวลามากขึ้นก็แสดงว่าความถี่มันน้อยลงครับ
น้อยลงเหรอคะ
นั่นแสดงว่าเชือกยาวขึ้นเนี่ยความถี่มันจะ
น้อยลง
น้อยลง สำหรับความยาวเชือกค่าหนึ่งเนี่ยมันจะมีคาบหรือความถี่ค่าเดียว
ค่ะ
เราเรียกความถี่ของการสั่นนี้ว่าความถี่ธรรมชาติ หรือ natural frequency น้องสุกี้เอาขึ้นไปเสร็จปล่อยนะ
ค่ะ
แล้วทุกครั้งที่มันเข้าไปหาน้องสุกี้แล้วออกแรงกระทำผลักมัน พอมันไปหาปุ๊บผลักเลยโอ้โห
ผลักเลย
เป็นไงครับ
แรงขึ้นเลยค่ะ
แรงขึ้นครับ แกว่งรุนแรงมากขึ้น
เหมือนเราเล่นชิงช้าแรงๆ
ความถี่ที่เราใส่เข้าไปกับความถี่ธรรมชาติของมันตรงกันมีการสั่นอย่างรุนแรงครับ
เพิ่มแรงเหรอคะ ค่ะ
เนี่ยแหละครับคำว่า resonance หรือสั่นพ้องครับ ตอนนี้เรามาดูหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ อย่างแก้ว2ใบเนี่ยครับ เรามีสิ่งที่ต่างคือระดับน้ำ อันนี้คือสมาร์ทโฟน มีแอปในการวัดออกมาเป็นความถี่
เป็นเฮิร์ตซ์
เป็นเฮิร์ตซ์ครับ ลองวนเอาเลยครับ ใช้สมาร์ทโฟนวัดความถี่ครับ
ตอนนี้ความถี่นะคะ
เท่าไหร่ครับ
ความถี่เท่ากับ 958.7
สำหรับแก้วใบที่หนึ่งที่มีลำอากาศสั้น มาแก้วใบที่สองที่มีปริมาณน้ำน้อยกว่า หรือลำอากาศของอันนี้ยาวกว่า
ตัวเลขที่วัดได้ก็คือ 1,160.53 ต่างกันครึ่งๆ
ความยาวของลำอากาศอันนี้ครับมันยาวกว่านี้ ความถี่อันนี้มันเลย สูงกว่า
สูงกว่า
ทำให้สับสนนะครับว่า
ค่ะ
ไอ้ที่เราได้ยินเนี่ยมันต่างกันยังไงความดังต่างหรือความถี่ต่างความถี่อันนี้น้อยกว่าความถี่ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลองใช้ sound level
90 เดซิเบล
เดซิเบล
เรามาดูอีกแก้วนะคะ
ตัวเลขเท่าเดิมครับก็คือประมาณ 90 ครับ
เท่ากันเมื่อกี้คือประมาณ 90 เหมือนกันค่ะจากเครื่องมือนี้ทำให้เข้าใจเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเสียงมันก็ดังเท่ากัน
90 เท่ากันเลยครับดังเท่ากันแต่ที่แตกต่างคือความถี่อย่างเราดูเมื่อกี้มวลน้ำเพิ่มขึ้นความถี่เสียงลดลงสิ่งที่เราได้ความสัมพันธ์ตรงนี้คือมวลเพิ่ม ความถี่ลดน้องซุกี้หยิบส้อมเสียงมาให้ผมหน่อยครับ
2 อัน
มีอันยาวการสั้นทีนี้เราจะมาเคาะ เท่าไหร่ครับ
256 ค่ะ
ครับ โอเค สำหรับอันนี้ เท่าไหร่ครับ
441 ค่ะ
อันยาวมีความถี่น้อยกว่าอันสั้นมวลมากขึ้นสั่นด้วยความถี่ลดลง สรุปก็คือว่าเมื่อเราใส่พลังงานให้มันเข้าไปมันจะสั่นด้วยความถี่ค่าหนึ่ง
ค่ะ
พอมวลมันเพิ่มขึ้น ค่ามวลเนี่ยมันจะไปหน่วงให้มันสั่นด้วยความถี่ลดลง
หนูพูดอย่างนี้จะถูกไหมคะอาจารย์ ส้อมเสียงตัวที่ยาวกว่าเนี่ยก็เปรียบได้กับแก้วน้ำที่มีมวลมากกว่า
ใช่ครับ
ซึ่งก็มากเพราะว่าเราได้เติมน้ำลงไป จะคล้องกับที่อาจารย์บอกว่ามวลเพิ่มความถี่เขาจะยิ่งลดลง
ครับใช่ครับ
แล้วส้อมเสียงอันเนี้ยจะเปรียบกับมันเป็นแก้วที่ไม่ได้เติมน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีมวลน้อย
ครับ
พอมันมีมวลน้อยแล้วเนี่ยความถี่มันก็จะเพิ่มสูง
สูงครับ เมื่อไหร่ที่ความถี่ธรรมชาติของการสั่นของโมเลกุลอากาศมันสั่นตรงกับความถี่บังคับของเรานั่นแหละครับเราได้ยินเสียงดัง
นี่คือที่มาว่าทำไมพิณแก้วถึงมีเสียง
นักดนตรีเนี่ยจะมีพรสวรรค์อันหนึ่งก็คือแยกแยะเสียงดนตรีเนี่ยออกได้ชัดเจนกว่าบุคคลทั่วไปอันนี้แหละคือความ
อัจฉริยะ
อัจฉริยะของนักดนตรี เล่นง่ายไหม
โอ้ยสบายค่ะอาจารย์
ลองดูลองดู พอเถอะครับ มันไม่เป็นเพลงเหมือนคุณลุงเขาเลยอะครับ
โอ้ อาจารย์